ขอบคุณมากครับขอบคุณครับพี่หวังว่าวันนี้จะมีโอกาสได้ฟังบ่อยๆแล้วก็หวังว่าคงจะมาให้ฟังเพลงเราทุกๆครั้งครับขอบคุณมากครับพี่ ฮัลโหล เปลี่ยน เปลี่ยนเพลงนะไม่ใช่เพลงนี้ เอาเอาเพลงต่อไปดีกว่า เรามาฟังเพลงไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่าเวลาก็วนเข้ามาทุกทีแล้ว พี่คอยนวลอยู่ในสวนลำไย คอยเสียจนกลุ้มใจ ป่านนี้ทำไมนวลยังไม่มา ไม่เคยผิดนัดนวลไม่เคยผลัดเวลา นัดไว้ไม่มาพี่หรืออุตส่าห์มาปูผ้ารอ พี่คอยนวลอยู่ในสวนตั้งนาน คอยเสียจนค่อนวัน ไม่เคยคอยนานอย่างนี้เลยนอ พูดเองใช่ไหม จะเก็บลำไย ให้พี่รอ มดแดงกัดคอ มารอคนสวยช่วยเก็บลำไย ลำไยดีๆของพี่มีพันกะโหลกใครได้กินเหมือนมีโชค ลำไยกะโหลกมันลูกใหญ่ เชื่อพี่เธอนวลลุงยุ้ยลุยสวนยกนิ้วให้ กินไปเก็บไป สนุกจะตายนะนวลเอ๋ย พี่คอยนวลอยู่ในสวนลำไย คอยคนเดียวไม่ไหว ปีนี้ลำไยลูกดกจังเลย
เหรอ
อย่าว่าเสาสีโปรดเห็นใจพี่เธอสามเช
ร้องด้วย เพลงนี้เพลงนี้อยากร้อง
ย นัดไว้ที่เคยไม่น่าลืมเลยในสวนลำไย
เพลงนี้อัดไกลบ้านผมเอง
เอาจริงเหรอ
เพลง เพลงตาออส ลำไย ของพี่นี้พันกะโหลกใครได้กินมันมีโชคลำไยกะโหลกมันลูกอยาก เชื่อ
พี่เธอนวลลุงยุ้ยลุยสวนยกนิ้วให้
กินไป เก็บไป สนุกจะตายนวลเออ
พี่คอยนวลอยู่ในสวน ลำไย
เก็บคนเดียวไม่ไหว ปีนี้ลำไยลูกดกจังเลย
อย่าว่าเสาสีโปรดเห็นใจพี่เธอสามเชย
นัดไว้ที่เคยไม่น่าลืมเลยในสวนเธอ ลำไย
เอามากักหรือว่าหรือว่าเอามาเต็งต่ำ ขอบคุณมากครับ
แม่อุตส่าห์เดินมานึกว่าให้เรา ไม่เอาเพลงนี้ไม่ร้องร้องเยอะแล้วขอบคุณที่ไม่เอาเบื่อ ไม่ใช่ ไม่พูดถึงเพลงเพลงนี้ร้องบ่อยไม่อยากร้อง
ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับให้อุ่นการุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวงเมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจ ไมตรี ฝากแฟนเพลงทุกทุกที่ ปราณีหลั่งไหล ผมขอ ฝากน้ำยอดรักเอาไว้โปรดเป็นแรงใจ อย่างนี้เรื่อย มา ขอ อยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใคร ใคร เพราะคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดัง มา ขอ เทวา สถิตฟากฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟน เพลง มาอีกรอบ ที่ว่าเดินที่ว่ารางวัลมาให้ ขอ อยู่ คู่แฟนเพลงไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใคร ใคร เพราะคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดัง มา ขอ เทวา สถิตฟากฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืม แฟนเพลง หอมเอ่ยหอมยอดกระถิน โรยระรินเคล้ากลิ่นกองฟาง เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมเงายานางมองเห็นพวงสลาง ลอยปริมริมบึง
อยากจะเด็ดมาดอมหอมหน่อย ลองเอื้อมมือค่อยๆก็เอื้อมไม่ถึง อยากจะเป็น เราเป็นแมลงผู้พึ่ง แรงได้จะบินไปถึง ทางเจ้า บัวตูมบัวบานไลฟ์สดให้ไอ้ไลฟ์สดให้หน่อย เหนื่อยวิ่งเหนื่อย กลัวจะไม่ได้ร้อง อุตส่าห์วิ่งมาแย่งหัวหน้าวง
หอมดิน เคล้ากลิ่นไอฝน
นักร้องไม่รู้ยืนหลับตาร้องเพลิน
ชวนรำพล หอมแก้มนงครา คุยเป่าแผ่วผิวผ่านเคียงแถวต้นตาลมนรักเพลง ชาวบ้าน ลูกทุ่งแผ่วมา
ได้คันเบ็ดสักคันพร้อมเหยื่อ มีน้องนางแก้มเรือนั่งเคียงตกปลา พุ่มพรวงทองของเรานี้มีคุณค่า มนรักลูกทุ่งบ้านนา หวานแววแผ่วดังกังวาน โอ้ เจ้าของยุง เจ้าเสียงเพลงคนรักลูกทุ่งสำหอมน้ำปรุง
ที่แก้มนง
เพราะมาก
ใครบอก
อะไรยังเหรอ
คิดเองเหรอ
คิดเอง หมดยัง
มันก็อย่างนี้นะสิอ่ะใครร้องต่อมีคนร้องต่อไหมมีใครต่อไว้เปล่า
ผมต่อเก็บเงินแต่งงาน
อ้าว เอาจัดไป
บวกหนึ่งแล้วต่อด้วยดวงดี
มีบวกหนึ่งด้วย
จาก
โอ้โห
ความเร็วเจ็ดสิบเก้า
เมกะเฮิรตซ์
ไม่ใช่
ก็
ไม่ใช่วิทยุ
เอาเลย เล่นเล่นเองเลยนะเล่นเองเลยนะ
โอ้ดนตรีเพราะโอเค ถ้าดนตรีเพราะนี่อยากร้องเลยอ่ะ ช่วยด้วยนะ จังหวะสองไม้ ที่อุตส่าห์ทำงานก็เพื่อน้องทำไมมันสูงจังล่ะขี้อะไรเนี่ย อันรถอ๋อมันสูงอยู่แล้วนะไม่ต้องไปเอฟ
จะหนักแม้ จะเหนื่อยสักเท่าไหร
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เลื่อนดูดิมันสูงเกินอ่ะ เอาคีย์คีย์ A flat อ่ะ ลบลงมาหนึ่ง คีย์อุตสาโอเค มันสูงเกินปีนไม่ไหว ขอบคุณ ตากล้องสาวหน่อย สุอยากสุเลน ที่อุตส่าห์ทำงานก็เพื่อน้องหวังเก็บเงินเก็บทองเอา มามันแม่ขวัญใจถึงงานจะหนักแม่จะเหนื่อยสักเท่าไร จะตากแดดอยู่เสียบไม้ หวังให้ได้เงินมา ถ้ารวบรวมเงินได้ สักหนึ่งก้อนที่จะมามันแม่ขวัญตะนอนอย่าได้ตัดรอนตัดรอนจ้า
ช่วยบอกพ่อแม่ที่จนแท้ ละควันตา นึกว่าช่วยกรุณาอย่าเรียกราคา ให้แพง
เดือนหก จะยกขันหมากมาพร้อมกระทั่งเงินตรามีใบละร้อยแดงแดง
เรียกเท่าไรจะหามาให้ไม่เปลี่ยนแปลงจะไต่เท้ามาจัดแจงกำใบแดงๆมาแต่งงาน
เรา นี้คงไม่ต้องอายชาวบ้านเขา สองเราช่วยกันทำกินสร้างหลักฐาน
จะไม่เที่ยวเตร่ ไม่หาเฮ เป็นหนุ่มสำราญขอทำกินตลอดกาลอยู่กับบ้านทำงานเรื่อย ไป
เดี๋ยวเสื้อปิดปิดท้ายกับดวงดีสักรอบหนึ่ง ขอบคุณ รู้สึกดนตรีมันจะมีเสียงไหนไม่รู้ที่มันแปลงๆอยู่เพลงเนี้ย เรื่องไม่แปลงลูกกูแปลงไม่รู้อะ ทำไมไม่เอาแม่ง เดือนหก ยกขันหมากมาพร้อมกับทั้งเงินตรามีใบละร้อยแดงแดง
เรียกเท่าไรจะหามาให้ไม่เปลี่ยนแปลง
จะถ่ายข้าวมาจัดแจงกับใบแดงแดงมาแต่งงาน
คราวนี้คงไม่ได้อายชาวบ้านเขา
สองเราช่วยกันทำกินสักหลักฐาน
จะไม่เที่ยวเตร่ไม่หาเฮ เป็นหนุ่มสำราญ
จะขอทำกินตลอดกาลอยู่กับบ้านทำงาน
เรื่อยไป
ขอบคุณมากครับมีเหรอ
จันเดือนจนไหมวันที่สาม
อ่ะเพลงสุดท้ายสำหรับสองเรา ในดวงดีปิดท้ายเลย สาวงามเมืองพิจิตร มอบแด่คุณตุ้ยด้วยเพลงนี้คุณตุ้ยชอบ ให้ขึ้นก่อน ผมเหรอจะดีนะผมเหนื่อยนะ สาวงามพิจิตรนาพิสวนทอง ไอ้หนุ่มหวง ทองลองมองสาวเมืองพิจิตร เพียงตาสบตายิ่งพาหัวใจคิด อยากบอกรักเธออยากเจอยอดฮิต อยากฝากชีวิต อยากคิดหมายปอง
ผิวเรื่องเรื่องผ่องดังทองมาเจอ
สวดยอด
งานวัดแข่งเรือ ข้าหลวงเหมือนดวง มาส่อง น้องยืนดูเรือ อยู่เหนือตลิ่งริมคลองแอบรักของแอบดูแอบมองไอ้หนุ่มทางทองตามที่ติดรอ
งานวัดท่าหลวงบวงสรวง พ่อเพชร และ เสร็จ
ลูกใครจะไปสู่ขอ
ทำนาทุนบนบานพึ่งบุญหลวงพ่อ
ขายข้าวไม่นาเก็บหาเงินทอง
จะขอแต่งงานกับน้อง
สาวงามพิจิตร
มีคนรับลูกแล้ว
ชาละวัน
แน่นอน เธอลูกใครกัน เราจะแม่จันแสง สอง
หรือเป็นเชื้อชา ทายาตะเภาทอง
อยากเป็นพระเทพไว้เร่ขาบน้อง
พากลับวังทองเรารอ แน่นอน
เป็นไงล่ะ สุรศรีอินสอนเพชร
ใช้ได้หมดแหละขอให้บอก เราใช้ได้หมดครับ
ขอบคุณไปยังศิลปินผู้มีจิต น้ำใจมีจิตน้ำใจมีน้ำใจกับเวทีลูกทุ่งสร้างฝันนะครับดวงดีสิริโชค อุตสาห์ ฝ่า พญาเมฆมา
งานวัดท่าหลวง บวงสรวงพ่อเพชร
ลูกใครจะไปสู่ขอ
ทำนา ทุน บนบาน
หาลึก
หลวงพ่อ
ขายข้าวในนาเก็บหาเงินทอง
จะขอแต่งงานกับน้อง
สาวงามพิจิตรอดีตชาละวัน
เธอลูกใครกัน เล่าจะแม่จันแสง
หรือเป็นเชื้อชา อาญา ตะเภาทอง
อยากเป็นพระเทไว้ ขาบน้อง
พากลับวังทองเขาครองแน่นอน เสียงปรบมือให้กับตัวเองหน่อยครับ โอ้โหสุดยอด
นู่นมีเสียงปรบมือจากนู้นเลยไหม
อ้าวขอบคุณนะจ๊ะสำหรับเสียงปรบมือ
ไม่เอานะอย่าทำตัวนี้ดิ
เอาพบกับคุณดวงดี สิริโชคพร้อมไหมยัง เดี๋ยววันนี้ให้นักดนตรีเลิกเร็วหน่อย คิดเงินให้ได้ทอง คิดเงินให้ได้เงิน ชะชะโอ้ยเจ้าภาพจงเจริญ ใครมีเท่าไรมีเท่าไรก็มีเท่าไรไม่ต้องวัดสักแรงสักบาทเอาหัวใจมาก็พอไม่ต้องรอก็ประกาศว่างานนี้ต้องมีแน่นอนให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดทองให้ได้ทอง คิดเงินให้ได้เงิน ก็ให้เจ้าภาพจงเจริญ รินรินเข้าไปรินเข้าไปเอารินเข้าไปให้มันครบครบคนครบรัง รินหัวใจมาให้กันหรือดวงใจของกันและกันหรือไม่ความสัมพันธ์ยืนยาวก็ให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดทองให้ได้ทอง
คิดเงินให้ได้เงิน
จริงนะ
เดี๋ยวก็รู้ก็ให้เจ้าภาพ
ขอเจ้าภาพจงเจริญ
โซโล่
ขอให้คุณวาลีมีแต่ความสุขนะครับคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา
อ้าวซักผ้าซักผ้า รีดผ้าก่อนรีดผ้า
ขอให้เจริญรวยเฮงเด้อ
อ่ะพี่โตโชว์โชว์
โอ้ ซักผ้าซักผ้า
คนไทยด้วยกันผูกพันแน่นหนามาถึงเรือมาเยือนถึงถิ่นมาต้องกินด้วยกันสักคน คนไทยด้วยกันผูกพันแน่นหนามาถึงเรือมาเยือนถึงถิ่นมันต้องกินด้วยกันสักแม่ คำเมนกับยวนกับลาวมามาบ้านเรายังเลี้ยงดูอย่างดี ลิ้นลิ้นออกไปลิ้นออกไปลิ้นออกไปให้มันครบครบคนครบรัง ดึงหัวใจมาให้กันดึงดวงใจของกันและกันดึงให้ความสัมพันธ์ยืนยาวก็ให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดทองให้ได้ทอง คิดเงินให้ได้เงิน
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
ให้เจ้าภาพจงเจริญว่ายังไงคิดทองให้ได้ทอง คิดทองให้ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดทองให้ได้ทอง
คิดเงินให้ได้เงิน เพื่อจงเจริญ
ใช่
โย
ใช่
โย
ใช่
โย
ใช่ใช่
โย
โอเค แหมยังมีแถมให้อีก
รอจะลา
โอเคเพลงปิดท้าย รักทุกคน
เรากับเวทีลูกทุ่งสร้างฝันนะครับตลาดน้ำบึงพระยาสุเรนช่วงสุดท้ายนะครับจะลา ขอคำสัญญาสักหน่อย
ว่าจะคอยและหาเวลาพบกัน ว่ามองรัก
มีเวลาแสนสั้น ไม่นัดกันเลย
หลายวัน
เดียวเดียว แน่นอนนะถึงเวลาจนได้นะครับกับเวทีลูกทุ่งสร้างฝันตลาดน้ำบึงพระยาสุเรนของเรานะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับมาพบกันที่นี่
รัก
เหมือนมาชุมนุมรอมรัง เปรียบเช่นดังได้ขึ้นสวรรค์เลยเดียว
ร่วมบันเทิงใจ
ใจ
ร่าเริงหาย
เดียว จะแลเดียว ดูไกลก็แจ่มใส
รักทุกคน รักทุกคนนะจ๊ะ วันนี้คนดูแน่นเลยดูดิแล้วใส่เสื้อสีเดียวกันด้วยดูดิสีขาว
เขามาเป็นทีม
อ๋อ
เวลา นาฬิกากำหนด จำใจงด
สี่โมงแล้ว
เสียงเพลงบรรเลงเสียที หมดเวลา จำต้องต้องลาน้องพี่ ให้โชคดี แล้วมีโอกาสพบกัน
พรุ่งนี้พบกันใหม่กับเวทีดีๆแบบนี้เวทีลูกทุ่งสร้างฝัน
ครับ
ตลาดน้ำบึงพระยาสุเรนทร์ขอบคุณไปยังผู้สนับสนุนเวทีทุกท่าน
ตลาดน้ำเพชรบุรีเรา ครับผม
คุณแพทย์จิรดานางเอกหนังบ้านพี่ปอง
ครับรวมถึง
คุณวารีสุดประเสริฐและทุกท่านเลย
ครับที่ให้การสนับสนุนนะครับ
เดี๋ยวน้องอุ้มจบแล้วก็กดเลยกดปิดเลยจบเพลง ขอบคุณศิลปินทุกท่านผู้บริหารทุกท่าน ได้เวลาเข็มนาฬิกากำหนด
จำใจงดเสียงเพลงบรรเลงเสียง หมดเวลา จำต้องต้องลาน้องพี่ ให้โชคดี แล้วมีโอกาสพบกัน
ต้องกราบขออภัยบ้านไกลเรือนเคียงด้วยนะครับถ้าเสียงอาจจะไปรบกวน
ครับกับเวที
รักทุกคน
ของเรา
คุณพี่หน่อยรักทุกคน
ครับผมนะครับก็
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เวทีลูกทุ่งสร้างฝันถึงเวลาแล้วนะครับผมต้องกล่าวคำว่า
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครั บพรุ่งนี้พบกันใหม่
พรุ่งนี้พบกันนะครับ